สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ Lifestyle Thai Kiwi จะมาทำบานาน่ามัฟฟินนะคะ มาดูส่วนประกอบหลักๆของเรานะคะ มีกล้วยหอมค่ะ มีแป้ง มีนมสดนะคะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตชีส เนยจืดค่ะ ต่อไปเราจะผสมแป้งนะคะ 400 กรัมนะคะ หมดถุงนี้เลย เพราะว่าถุงนี้มีแป้งอยู่ 400 กรัม โอเคค่ะ แล้วก็นมสด 100 ml นะคะ 100 ml เทผสมกันเลยค่ะ ใช้กล้วยบดใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เนยสด 100 กรัมค่ะ เสร็จแล้วก็จะคนรวมกันค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเราจะได้เนื้อแป้งที่เนียนขึ้นนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็พักเอาไว้ค่ะ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ
เพราะอันนี้มันจิกกันแล้วมันจะไม่มันเวลามันไอ้นี่มัน
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าเตาอบกันนะคะ อันนี้เราจะเข้าเตาอบกันแล้วนะคะ เวลาเรามาดูกันใหม่นะคะ เวลาแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าหน้าตาของเราจะเป็นยังไงค่ะบานาน่ามัฟฟิน นี่เลยค่ะ สีสันสวยงามค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวออกไปดูกันนะคะ นี่ได้แล้วค่ะหน้าตาบานาน่ามัฟฟินของเรา กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จัดจานค่ะ เราใช้ประมาณ 5 ชิ้นค่ะ ได้แล้วค่ะ บานาน่ามัฟฟิน
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ Lifestyle Thai Kiwi พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ